ครับ2 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ดูสิครับปลาเราหมักไว้ตัวแข็งนี่จังเลยนะ เนี่ยถ้าปลาตัวแข็งแบบนี้รองว่าไม่เน่าแน่นอนทุกคน ตัวแข็งดีจังเลย เราจะมาล้างนะครับ เอาความเค็มออกนะครับ ทุกคน ล้างหลายๆน้ำเลยนะครับ ล้างหลายๆน้ำเลยนะครับ ล้างเอาความเค็มออกนะครับ เทน้ำทิ้งแล้วก็เอาน้ำใหม่นะครับผม ครับเอาเกลือออกนะครับ เดี๋ยวมันจะเค็มปี เกลือบางทีไม่ละลายอยู่ในนี้เอาออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวจะเค็มปีน้ำออกทุกคน เอาน้ำออกนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกนะครับ ล้าง3น้ำ4น้ำ5น้ำนั่นแหละครับผม เห็นไหมปลาตัวแข็งนี่จังเลยทุกคน ทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวมาทำ EP นะครับ กินปลาส้มปลานิลเนาะ รสชาติอร่อยมากครับทุกคน ครับ หลายน้ำแล้วนะครับ น้ำนี้ก็น่าจะเป็นน้ำสุดท้ายละก่อนที่เราจะไปหมักกันครับทุกคน เอาละประมาณนี้ละ โอเคเดี๋ยวเราจะไปหมัก สูตรปลาส้มปลานิลอร่อยๆกันครับ ใช้ข้าวสุกนะครับ ประมาณ1ถ้วยนะครับ หรือประมาณ1ทัพพีพูนๆนะครับ ทุกคน ใส่ลงมาเลยใส่ลงมาเลยครับ แล้วก็ตามด้วย กระเทียมนะครับ กระเทียมนี้จะโขลกหรือจะป่นด้วยวิธีการบดก็ได้นะครับผม นี่ผมใช้เครื่องบดเอานะครับผม ประมาณ150กรัมนะครับ กระเทียม ปลาตัวนี้ประมาณ1กิโลนะครับ ทุกคน ปลาตัวนี้1กิโลนะครับ ก็หมักได้ประมาณ2ตัวนั่นแหละครับผมแต่ว่าอันนี้ผมก็ทำให้ดูนะครับ วิธีการหมักนะครับ ต่อไปก็เป็นเกลือนะครับ สูตรนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะทุกคน ไม่ต้องใช้เยอะ ใส่เกลือประมาณแค่ ครับ หยิบมือนะครับใหญ่ๆนะครับ หรือ1ช้อนกาแฟนะครับ สูตรนี้ไม่ชอบเค็มนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายนี่ใช้นะครับ ประมาณ1ช้อนกินข้าวเรานะครับผม ครับผม1ช้อนกินข้าวนะครับ เพราะว่าน้ำตาลทรายนะครับ สูตรนี้จะทำให้ ปลาไม่เน่าไม่คาวด้วยเนาะแล้วก็ผงชูรสนะครับ ตามชอบเลยนะครับ ผมใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับผม นะครับ1ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ เสร็จแล้วก็มานี่เลยรสดีนะครับ1ช้อนกาแฟ1ช้อนชานะครับผม ขาดไม่ได้เลยนะครับผมหลายสูตร นะครับที่ทำก็จะไม่เหมือนกันนะแต่สูตรของผมเนี่ยจะใช้ ไวน์ขาวนะครับไวน์ขาวประมาณ1ช้อนชานะครับ1ช้อนชาไวน์ขาวถ้าใครไม่มีไวน์ขาวนะครับก็นี่เลยเป็น ข้าวหมากนะครับไปหาข้าวหมากตามท้องตลาดนะครับใส่ลงไปนะครับประมาณ1ช้อน กาแฟนะครับก็ได้นะครับผมอ่ะนี่ก็จะลองใส่ให้ดูประมาณนี้เนาะ ใส่น้ำมันด้วยนะครับ รับรองว่าปลาจะไม่คาวครับหอมอร่อยมากนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันครับทุกคน สูตรนี้นะครับถ้าใครชอบเปรี้ยวนะครับก็ไว้2คืนถึง3คืนนะครับใครไม่ชอบเปรี้ยวก็1คืนนะครับผม1คืนก็ทอดได้เลยนะถ้าใครแบบไม่ชอบเปรี้ยวมากอะไรเงี้ยครับ คลุกเคล้าส่วนผสมนะครับให้เข้ากัน น่ากินมากเลยครับทุกคน ขนาดยังไม่เป็นนะเนี่ย แล้วก็จะเอาข้าวนะครับยัดท้องปลาด้วยเนาะ คลิปนี้ผมจะ <laughs> ถ่ายทำ เองนะครับใช้มือขวาจับกล้องมันอาจจะสั่นๆเนาะทุกคน ภาพมันอาจจะสั่นๆนะครับแต่ทำให้ดูนะครับว่า มันทำไม่ยากแล้วก็ แค่รู้ว่าใส่อะไรนะครับ แล้วอร่อยและปลาไม่คาวนะครับ อัดลงไปเยอะๆเลยนะครับ ข้าวบางคนก็กินข้าวนะทุกคนจะใช้ข้าวสวยนะครับข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้นะครับแต่ถ้าดั้งเดิมนะครับ original เลยนะในการทำแหนมทำส้มนี่จะเป็นข้าวเหนียวนะครับผม ข้าวเหนียว อ่ะเนี่ยเห็นไหม โอเค EP นี้จะจบเท่านี้เนาะ เนี่ย จบเท่านี้ครับง่ายๆนะครับหมักเสร็จแล้ว ครับ ง่ายๆเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ไปพัก ใส่ถุงยางหรือจะปิดฝานะครับไว้ในตู้กับข้าวก็ได้นะทุกคน ง่ายมากสูตรนี้ทำกินทำขายสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับผมเดี๋ยวเวลาเป็นแล้วนะครับผมจะมาทอด แล้วก็นั่งกินให้ดูเลยนะครับ <laughs> วิธีทอดนะทอดไม่ให้ติดกระทะอะไรเงี้ยครับผม โอเค โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ